สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Toma วันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับวจนะแห่งโลกกันนะครับ
คำเตือน คลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาบางส่วนจากในอนิเมะเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นสไลม์ เนื้อหาในคลิปหากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ
วจนะแห่งโลกเป็นเสียงที่คอยประกาศในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกของเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นสไลม์ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเสียงของกฎระเบียบหรือระบบที่คอยดูแลโลก เป็นสิ่งที่คอยดูแลสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่บนโลกแห่งนี้ วจนะแห่งโลกหรือก็คือเสียงของโลก เป็นระบบของโลกซึ่งสร้างโดยพระเจ้า หรือก็คือมังกรดาราเวลดานาวา มันมีหน้าที่คอยตรวจสอบทุกอย่าง ตั้งแต่การไหลของอนุเวทไปจนถึงการกระจาย และการมอบ skill และการหมุนเวียนของวิญญาณ วจนะแห่งโลกเป็นสิ่งที่ไร้อารมณ์และอัตตาอย่างสมบูรณ์ ซึ่งทำงานให้รับมอบหมายโดยไม่ล้มเหลว เหมือนกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์ วจนะแห่งโลกยังเป็นสิ่งที่มักถูกเข้าใจผิดกับมหาปราชญ์ เนื่องจากในอนิเมะใช้เสียงพากย์เดียวกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่เพราะสตูดิโองบน้อยแต่อย่างใด เพราะเนื่องจากในมังงะหรือนิยายก็มีการอธิบายไว้แล้วว่ามหาปราชญ์กับวจนะแห่งโลกนั้นใช้เสียงเดียวกัน เพราะเนื่องจากมหาปราชญ์ยืมพลังจากวจนะแห่งโลกในการพูดคุยกับริมุรุ จึงทำให้มหาปราชญ์มีเสียงเดียวกับวจนะแห่งโลก ซึ่งเรื่องนี้มีการอธิบายอยู่ในมังงะเล่มสามนะครับ สามารถเปิดดูกันได้ ซึ่งมันจะต่างกันในอนิเมะนะครับ เพราะอนิเมะนั้นได้ตัดคำพูดอธิบายตรงนี้ออกไปเพื่อกระชับเนื้อเรื่อง การจะแยกระหว่างมหาปราชญ์กับวจนะแห่งโลกนั้น สามารถแยกได้โดยการสังเกตเวลาที่มหาปราชญ์พูดนั้น คนที่จะได้ยินมีเพียงแค่ริมุรุเท่านั้น หรือคนใกล้ชิดกับริมุรุที่มหาปราชญ์ต้องการคุยด้วย แต่ในกรณีของวจนะแห่งโลก ทุกคนจะสามารถได้ยินได้หมด ไม่มีข้อยกเว้น เหตุการณ์ตัวอย่างที่มักจะทำให้ได้ยินเสียงวจนะแห่งโลก ได้แก่ ตอนที่ริมุรุตายและวจนะแห่งโลกได้ตอบสนองความคิดของเขาจึงทำให้เกิด skill ต่างๆ และทำให้เขาเกิดใหม่เป็นสไลม์ หรืออย่างในช่วงที่ริมุรุได้ต่อสู้กับกองทัพออคซึ่งก็คือช่วงที่ออคลอร์ดนั้นได้มีการวิวัฒนาการ นอกจากนี้ก็ยังมีเหตุการณ์ที่ริมุรุได้ผู้ไร้เมตตา เหตุการณ์การวิวัฒนาการเป็นจอมมารแท้จริงของริมุรุ แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ของเคแมนที่ลืมตาตื่น หรือถ้าจะให้สรุปง่ายๆก็คือเหตุการณ์ที่วจนะแห่งโลกจะทำการสื่อสารกับสิ่งมีชีวิต ก็คือเหตุการณ์ที่เมื่อมีคนได้รับทักษะใหม่ หรือเหตุการณ์ที่มีคนสามารถผ่านการวิวัฒนาการไปได้ อย่างเช่นการลืมตาตื่นของจอมมาร นอกจากนี้วจนะแห่งโลกจะไม่ดำเนินการใด หรือเข้าร่วมกับการกระทำใดๆของโลก และผู้อยู่อาศัย เว้นแต่มีบางสิ่ง หรือบางคนที่ละเมิดลักษณะพื้นฐานของระบบอย่างใดอย่างหนึ่ง เอาละครับสำหรับคลิปข้อมูลวจนะแห่งโลกก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ